ครับ สวัสดี FC ช่องบ่าวเซียนครับผม มื้อนี้มาเกี่ยวข้าวงานแรกของปีครับพี่น้อง มาอยู่กับเจ้ายันมา 82V ครับผม ซื้อมาใหม่ลงงานแรกของปีครับ ยันมาคันนี้แต่งเติม บ่ได้แต่งหยังหลายครับผมพี่น้อง มีแต่เกี่ยวดันครับ อย่างเดียวกับยกฝาตู้แน่นิดหน่อยครับ มาลงงานแรกของปีครับ ประมาณ 4 ไร่นี่แหละครับพี่น้อง ข้าวก็งามแล้วครับ ข้าวดอครับผม ข้าวดอออกแล้วครับช่วงนี้ครับ ซื้อมาใหม่ลงงานแรกครับพี่น้อง ว่ามันสิเป็นจั่งใดครับ มันสิผ่านบ่ครับ กับยันมา 82 ครับ ตัวสูงตัวแรกๆ แหละครับ ของบริษัทยันมาครับ เดี๋ยวมารอชมตอนเกี่ยวครับผม เริ่มลงมือแล้วครับ ถือว่าโอเคครับผม สำหรับการเกี่ยว ซื้อใหม่แต่มือสองนะครับ เอฟซีครับ บ่จำเป็นต้องไปเล่นรถใหม่ครับ ขอเอาเบิ่งรถเป็นครับ เอาก็เอามาแต่งแหน่นิดหน่อยก็ใช้งานได้ดีครับ ตัวนี้เป็นยันมา 82 ครับ ระบบเป็นคอนโทรลครับ ระบบการเกี่ยวถือว่าโอเคครับพี่น้อง ใช้งานดีครับ ข้าวก็ถือว่าหล่อนดีครับ สีออกมาปั้นออกมาหล่อนดีครับ เฟียงก็ลงสวยงามครับ ถือว่าแจ๋วเลยครับ สำหรับ 82 คันนี้ครับผม ซื้อมาราคาบ่แพงครับ มาปรับแต่งแหน่นิดหน่อย ก็ใช้งานได้ครับ เป็นคันแรกครับ อีกคันหนึ่งยังบ่ทันได้แต่งแล้วครับผม อันนี้เอามาทดลองงานกันครับ ซื้อมาใหม่ครับ เป็นมือสองครับผม ออกงานมื้อนี้สองเจ้าครับ ตอนนี้กำลังลงเจ้าแรกครับ การใช้งานก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องเครื่องบ่โหลดครับ รอบก็ถือว่าปกติครับ ถือว่าดีเลยครับ แต่ว่ายังบ่ทันได้ลองเข้าหนาๆเบิ่งสิเป็นจั่งใดครับพี่น้องตอนนี้เขาก็ถือว่าอยู่ระดับ ปานกลางปานกลางครับ ขั้นกลางๆ รอบการเดินการยังก็ถือว่าโอเคครับการเลี้ยว การสวิงแต่ว่ายังไม่มีปัญหาครับ ใช้งานได้ปกติดีครับผม การเดินเกี่ยวถือว่าโอเคครับทันใจ ปีนี้ตั้งเป้าไว้คันละ400ไร่จะถึงบ่ครับ2 คัน คันนี้ มาใหม่โรงงานแรกครับ สวยครับสวยสวย วางลงสวยครับ แนะนำอยู่ครับผมสำหรับ ยันมานะครับผู้ใดสนใจ ได้รถเกี่ยวยันมาครับ 82V ครับตัวสูงหน้าเลนครับผม การซ่อมบำรุงก็ง่ายครับ ถือว่าระบบบ่ได้ซับซ้อนครับ ปรับแต่งง่ายครับ สำหรับมือใหม่นะ น่าจะเข้าใจได้ง่ายเลยครับเพราะว่าการซ่อมการบำรุงการแต่งมันก็ ถือว่า ศูนย์ก็เฮ็ดมาได้ระดับหนึ่งแล้วครับเราก็แค่มาแต่งเติมแหน่นิดหน่อยครับ สำหรับผมเอามาคันนี้ผมก็มาใส่แค่เฉพาะไอ้ เกี่ยวดันกับยกฝาตู้ครับ แค่2อย่างครับแล้วก็ปรับตะแกรงแหน่นิดหน่อยครับผม ก็ถือว่าน่าจะโอเคอยู่ครับ เดี๋ยวค่อยมารอเบิ่งไอ้ ตอนปล่อยเขานะครับพี่น้องว่ามันจะมี ท่อนเฟียงหรือว่ามีหญ้าแกมบ่ครับ ต่อแปลงนี้ก็ถือว่ามีหญ้าแน่อยู่นะครับ เป็นหญ้าน่าจะเป็นหญ้าไข่เจียดครับผม เดี๋ยวมารอเบิ่งตอนเทเขาครับผมพี่น้อง ว่าจะโอเคขนาดใดครับ
เป็นหลังแง่แง่ แง่ออกเต็มทางเลย หนูตัวนึงนะครับ หนู ตัวลิงนี่ตัวนึง
ถือว่าโอเคครับผมสำหรับเม็ดข้าวครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับทีมงานด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับ FC ที่ ให้กำลังใจครับ